เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 หม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารวัดท่าล้อจังหวัดน่าน วานนี้หม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังวัดท่าล้อ ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ทรงเป็นประธานในพิธีเคลื่อนย้ายพระพุทธรูป ซึ่งเดิมประดิษฐานที่หลังศาลาการประเรียนวัดท่าล้อ เพื่ออัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารวัดท่าล้อ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับวัดท่าล้อได้รับอนุญาตตั้งเป็นวัดเมื่อพุทธศักราช 1890 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2468 ปัจจุบันมีพระอธิการสราวุธวิมุวังโสเป็นเจ้าอาวาส จากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 โดยมีข้าราชการและประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าในพื้นที่จังหวัดน่านเข้าร่วมพิธีจำนวนมากเพื่อแสดงความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ตลอดมา คณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี วันนี้ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีอาทิ กองพันทหารสื่อสารที่ 1 รักษาพระองค์ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ต ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี กลุ่มบริษัทกิฟฟารีนจังหวัดเพชรบุรี ชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์จังหวัดชลบุรี คณะกลุ่มเติมฝันแบ่งปันกรุงเทพมหานคร คณะครูและบุคลากรโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์และสามเณรวัดน้อยใน พระครูจันทธรรมโกวิทและคณะสงฆ์วัดคุรุราชบำรุงจังหวัดบุรีรัมย์ บริษัทโฟร์อินดัสเทรียลซัพพลายจำกัด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดจันทบุรี ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน ตำบลโคกกรวด อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา พนักงานบริษัทปอคัลเลอร์พาร์ทจำกัด จังหวัดนครปฐม และพนักงานบริษัทเมนเซนอินเตอร์ไพรส์จำกัด จังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2559 สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรในช่วงครึ่งวันเช้าตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.เนื่องจากในช่วงบ่ายณศาลาสหไทยสมาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์ทรงรับน้ำพระเทพมนต์ศักดิ์สิทธิ์แทนพระองค์จากคณะพราหมณ์ที่ได้ประกอบพิธีถวายพระพรทำน้ำพระเทพมนต์ศักดิ์สิทธิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีและในโอกาส 60 ปีทรงพระผนวด ส่วนวันที่ 12 กรกฎาคม 2559 จะงดลงนามถวายพระพรตลอดทั้งวัน เนื่องจากมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวง ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง หน่วยงานและจังหวัดต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้ที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารบริเวณป่าทิศใต้บ้านเสาธงชัยตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนายธวัชสุรบาลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการสร้างฝายประชารัฐพลิกฟื้นผืนป่าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำแบบผสมผสานจำนวน 30 แห่งในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมและสร้างจิตสำนึกให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูสร้างความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศอันเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนตลอดไป วันนี้ที่คลองอีสานเขียวบ้านโนนหนองแปนอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนายทิวารุ้งแก้วประธานชมรมรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกและสร้างความตระหนักให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูอนุรักษ์และดำรงรักษาทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมต่อไป โดยมีสมาชิกชมรมรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษคณะครูนักเรียนและประชาชนบ้านหนองแปนจำนวนกว่า 200 คนร่วมกันปลูกต้นไม้รอบคลองอีสานเขียวประกอบด้วยต้นยางนาต้นพยูงต้นคูนต้นขี้เหล็กต้นประดู่และต้นไผ่รวมจำนวน 999 ต้นจากนั้นได้ปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน 99 ตัวลงในคลองอีสานเขียวเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ทั้งสองพระองค์ในโอกาสดังกล่าวด้วย ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ นายพุทธิพงศ์สิริมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 นอกจากนี้เพื่อร่วมเฉลิมฉลองปีแห่งการสมโภช 60 รอบนักษัตร 720 ปีเมืองเชียงใหม่ ด้วยการปั่นจักรยานไปยังสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดเชียงใหม่ อาทิ วัดเจ็ดยอดและวัดสวนดอก ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร มีผู้ร่วมกิจกรรมกว่า 300 คนทั้งยังมีการเปิดตัวหนังสือเส้นทางจักรยานสู่แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในเชียงใหม่เล่มที่ 3 วัดในนครเชียงใหม่ที่มีเนื้อหาแนะนำสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เชียงใหม่จำนวน 10 เส้นทางเขียนและรวบรวมจากการลงพื้นที่ปั่นจักรยานของรองศาสตราจารย์สมโชติอ๋องสกุลกรรมการบริหารหลักสูตรสาขาวิชาล้านนาศึกษาคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สำหรับผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดในรูปแบบอีบุ๊กในเว็บไซต์ของสำนักงานพัฒนาพิงนครหรือ www.pingnakhon.or.th วันนี้นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนโรบินสันซูซูกิกรีนรันเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2559 โดยจัดเดินวิ่งพร้อมกัน 17 สนาม ณ โรบินสัน 17 สาขา แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ เดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทาง 5 กิโลเมตร และมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตรมีเยาวชนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 700 คน โดยจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Run for the Tree 1 คนวิ่งเท่ากับคืนต้นไม้สู่ป่า 1 ต้น ซึ่งจะนำต้นไม้จากจำนวนผู้สมัครทั้งหมด 17,000 ต้นไปมอบให้กรมป่าไม้ เพื่อร่วมปลูกป่า ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เป็นการสนองพระราชปณิธาน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และแหล่งต้นน้ำลำธารของประเทศ ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป ชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์ กิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ วันนี้ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร นางสายสมวงศาสุลักษณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2559 จัดโดยชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่พระองค์ได้เสด็จไปในงานชมรมชุมนุมจิตอาสาป้องกันเอดส์มาโดยตลอด เพื่อนำรายได้สนับสนุนการจัดกิจกรรมชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์อาทิ การอบรมครูและนักเรียนแกนนำ มีนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก เริ่มเดินจากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธเลี้ยวซ้ายเข้าถนนอังรีดูนัง ตัดแยกเฉลิมเผ่า เลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามหนึ่ง เลี้ยวซ้ายเข้าวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ในโอกาสนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวได้ร่วมปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระกุศลด้วย สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ ขอเสนอสารคดี พระบารมีล้นเกล้าชาวไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 เพื่อแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี พร้อมด้วยนายดนุชาสินธวานนท์รองเลขาธิการกปร.ผู้บริหารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเจ้าหน้าที่สำนักงานกปร.ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บ้านกำพีตำบลกำพีอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ที่เกิดจากสายพระเนตรของพระองค์เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมแล้วทรงพบเห็นความทุกข์ยากของราษฎรที่ทำนาแต่ได้ผลผลิตไม่เพียงพอที่จะจุนเจือครอบครัวอันเนื่องมาจากความแห้งแล้งของสภาพพื้นที่ จากพระราชหฤทัยห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎรบ้านกำพีและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงจึงเกิดโครงการดังกล่าวอีกแห่งหนึ่งเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ยากจนหรือที่ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจเข้ารับจ้างทำงานภายในฟาร์ม โดยเริ่มดำเนินการเป็นที่พึ่งของราษฎรมาตั้งแต่ปี 2549 ในพื้นที่ 157 ไร่ 2 งานภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้มีความหลากหลายทางด้านชนิดอาหารที่ปลอดสารพิษอย่างครบวงจร ตลอดการดำเนินงานของโครงการฟาร์มตัวอย่างนั้นได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนราชการเช่นกรมพัฒนาที่ดินกรมประมงกรมปศุสัตว์เกษตรจังหวัดเข้ามาช่วยสนับสนุนอย่างต่อเนื่องทำให้มีผลผลิตทางการเกษตรมีการเจริญเติบโตตามฤดูกาลผักหลากหลายชนิดรวมทั้งไม้ผลมะพร้าวมะม่วงกระท้อน นอกจากนี้ยังมีการแปรรูปผลผลิตเช่นข้าวเกรียบสมุนไพรที่ผลิตจากพืชผักต่างๆฟักทองอัญชันกระเจี๊ยบ ส่วนด้านปศุสัตว์เน้นการเลี้ยงสัตว์เล็กซึ่งราษฎรสามารถนำรูปแบบไปเลี้ยงได้ที่บ้านของตนเองณวันนี้เกษตรกรหลายครัวเรือนที่เข้ามาทำงานในฟาร์มตัวอย่างบ้านกำพีก้าวไปสู่ความสำเร็จในอาชีพได้เช่นต้นแบบการเลี้ยงกบหมูหลุมการเลี้ยงไก่ไข่ไก่งวง ส่วนด้านประมงดำเนินงานการเลี้ยงปลากินพืชในบ่อดินจากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริที่พระองค์พระราชทานไว้ส่งผลให้เกิดความยั่งยืน
ในจังหวัดมหาสารคามของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความยากจนนะครับถ้าจะเทียบรายได้แล้วเราค่อนข้างจะต่ำมากนะครับแต่ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านที่ทรง เห็นแก่ประสบนิกรที่ ยากไร้ในชนบทนะครับก็ทรงมาริเริ่มไอโครงการหลายโครงการที่อยู่ที่นี้ตามแนวพระราชดำริโครงการที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นฟาร์มตัวอย่างฟาร์มตัวอย่างเนี่ยนอกจากจะเป็นแหล่งฝึกอาชีพแล้วมีการรับคนงานที่เป็นชาวบ้านเข้ามาได้ทำงานอยู่ในโครงการนี้จนกระทั่ง ชาวบ้านที่อยู่ใน กัมพีเนี่ยนะฮะผมต้องขอเรียนได้ว่ามีรายได้ที่สูงขึ้นซึ่งขณะนี้เนี่ยเราเริ่มพ้นจากขีดเส้นของความยากจน อันนี้ ชัดเจนจาก พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเลยเพราะจุดนี้เป็นจุดที่แห้งแล้งมากนอกจากโครงการตรงนี้แล้วยังมีโครงการในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เรื่องปศุสัตว์เรื่องสัตว์แปรรูปต่างๆที่อยู่ในฟาร์มตัวอย่างที่อยู่ในโครงการ ทอผ้าไหมต่างๆผมเองนี่ต้องขอเรียนครับว่า ชาวมหาสารคามเรารักและเทิดทูนพระองค์ท่านมาก
<laughs> ปัจจุบันโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านกำพีไม่เพียงแต่จะเป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกฝนการทำการเกษตรที่เหมาะสมถูกต้องตามหลักวิชาการในลักษณะเรียนรู้จากพื้นที่ปฏิบัติจริงด้านการเกษตรทุกสาขาอาชีพเท่านั้น ที่สำคัญฟาร์มตัวอย่างบ้านกำพียังเป็นหนึ่งในหลายแห่งที่ถือเป็นอีกหนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณที่สร้างชีวิตใหม่ให้แก่เกษตรกรมีความมั่นคง นอกจากนี้โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านกำพีอันเกิดจากพระราชหฤทัยห่วงใยราษฎรนั้นสร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ และในฟาร์มแห่งนี้มีองค์ความรู้ด้านอาชีพสาขาต่างๆที่เปิดกว้างให้กับทุกคนเข้ามาเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงเกษตรตลอดจนเลือกซื้อผลผลิตทางการเกษตรในราคาถูกอีกด้วย
สารคดีฟังคิดทำตามเพื่อความพอเพียงในวันนี้ ขอเสนอโครงการเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาราชินีศรีแผ่นดิน
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 สำนักงานกปร.จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาราชินีศรีแผ่นดิน ด้วยการจัดโครงการผลิตภาพยนตร์สั้นเฉลิมพระเกียรติ ชุด แสงส่องไทย จำนวน 9 เรื่อง ด้วยการถ่ายทอดผ่านมุมมองของเยาวชนจาก 8 สถาบันอุดมศึกษา
เยาวชนควรจะมีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นใน แล้วก็ได้ควรจะได้รับรู้รับทราบมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านในเรื่องของการพัฒนาประเทศในการช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 84 พรรษาเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ให้เยาวชนได้มีโอกาสได้ทำงานเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านนะครับที่พระองค์ท่านทรงงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเคียงคู่กับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับก็เป็น เรื่องที่เรา ควรจะน้อมนำนะฮะแล้วก็ให้ แสดงสำนึกในเรื่องนี้ออกมาครับ
ภาพยนตร์สั้นเฉลิมพระเกียรติ ชุดแสงส่องไทยทั้ง 9 เรื่อง สามารถรับชมได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2559 เป็นต้นไป ผ่านทางเว็บไซต์ www.rdpb84queen.com และทางสื่อออนไลน์
ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำและดินเพื่อการเกษตรกรรม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงสืบสานและเสริมพระราชดำริในการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆโดยเฉพาะในด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาอาชีพและรายได้ และการพัฒนาคุณภาพชีวิต
เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 พสกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
องค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับกรมประมงเป็นอย่างมากเป็นอย่างสูงนะคะ สิ่งที่ท่านได้ทำทุกวันนี้ก็เพื่อปวงชนชาวไทย ดิฉันคิดว่า คนไทยเราทุกคนไม่มีใครรักเราเท่ากับในหลวงค่ะ เนื่องในโอกาสที่พระองค์ท่านฉลองครองราชย์ครบ 70 ปีในปีนี้นะคะ ดิฉันในนามของข้าราชการกรมประมง เห็นในการทำงานของท่านมาตลอดระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ ทุกสิ่งที่ท่านทำท่านทำเพื่อทุกคนชาวไทยทุกคน ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
อคตินั้น แปลว่าทำอะไรที่ไปในทางที่ไม่ควรจะไป ถ้าปราศจากอคติ ก็หมายความว่า ไปในทางที่ควรจะไป ทางที่ควรจะไปนั้นคืออะไร ก็คือความซื่อสัตย์สุจริต ความเสียสละ ความตั้งใจแน่วแน่ ความตั้งใจที่จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม การทำประโยชน์แก่ส่วนรวมนี้ ย่อมทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองด้วย ทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง ทำให้มีความพอใจ มีความสุขใจทุกอย่าง พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ